นักเรียนคะ เรามาเฉลยตัวแบบฝึกหัดเรื่องการเปลี่ยนหน่วยกันนะคะ จงเขียนปริมาณต่อไปนี้โดยมีคำหน้าหน่วยตามที่โจทย์กำหนด มาดูข้อกอไก่นะคะ มวล สี่หมื่นหกพัน กรัม เปลี่ยนให้มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ก็คือกิโลกรัมก็คือ สิบกำลังสามนะคะ นักเรียนก็ข้อกอไก่ก็คือนักเรียนก็เขียนมวล สี่หมื่นหกพัน หน่วยเป็นกรัมใช่ไหมคะ ต้องการเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัม คำว่ากิโลนะคะ กิโลเป็นคำอุปสรรคก็คือมีค่าเท่ากับ สิบกำลังสามใช่ไหม สิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน นักเรียนก็เอาตัว หนึ่งพัน เนี่ยนะคะทำเลยนะ เป็น สี่หมื่นหกพัน เอา หนึ่งพัน เนี่ยมาหาร ก็จะได้ สี่สิบหก มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อไปข้อขอไข่ กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า แอมแปร์ เปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิลลิแอมแปร์ นักเรียนก็เขียนกระแสนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า หน่วยเป็นแอมแปร์นะคะ ต้องการเปลี่ยนให้เป็นมิลลิแอมแปร์ คำว่ามิลลิ มิลลิก็คือ สิบกำลังลบสาม นักเรียนต้องเอา สิบกำลังลบสามเนี่ยไปหาร ก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า เนี่ยหารด้วย สิบกำลังลบสาม ลบสามอยู่ด้านล่างนักเรียนเอาขึ้นมาด้านบนค่ะ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า คูณ สิบกำลังจากลบสามขึ้นมาด้านบนก็จะกลายเป็นบวกสาม ก็นักเรียนก็คูณตัวเลขออกมานะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน่วยเป็นมิลลิแอมแปร์เรียบร้อย ต่อไปข้อคอควายค่ะ เวลา ศูนย์จุด มีศูนย์อยู่ด้านหลังจุดทศนิยมทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันนะคะ หนึ่งสี่ วินาที ต้องการเปลี่ยนให้มีหน่วยเป็นไมโครวินาที นักเรียนก็ดูว่าคำว่าไมโครก็คือ สิบกำลังลบหก นักเรียนก็เอา สิบกำลังลบหกเนี่ยไปหาร อ่า นักเรียนก็เขียนเท่ากับ อ่า ครูขอเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อะไรเนี่ยให้กลายเป็นเลขยกกำลังนะคะ อ่า ก็เขียนได้ว่า หนึ่งจุดสี่ คูณด้วย สิบกำลัง นักเรียนนับศูนย์ตรงนี้เลยค่ะ ศูนย์จะมีอยู่ทั้งหมด สอง สี่ ห้า ตัวใช่ไหม ก็คือคูณด้วย สิบกำลังลบห้า หน่วยจะเหมือนเหมือนเดิมนะ เป็นวินาทีเหมือนเดิม ทีนี้เวลาเปลี่ยนให้เอาลบหกมาหารก็ทั้งหมดนี้หารด้วยสิบกำลังลบหก นักเรียนย้ายสิบกำลังลบหกขึ้นมาด้านบน ก็กลายเป็น หนึ่งจุดสี่ คูณสิบกำลังลบห้า จากลบหกขึ้นมาด้านบนเป็นสิบกำลังหก นักเรียนจัดการตัวเลขนะคะ หกกับลบห้าก็เหลือสิบ ลบ อ่า หกลบห้าก็เหลือหนึ่งนะคะ ก็คูณด้วยสิบกำลังหนึ่ง มันก็ตอบสิบสี่หน่วยเป็น ไมโครเซก ไมโครวินาทีนั่นเอง อ่า ต่อไปข้ององู ให้เปลี่ยนความยาว ศูนย์มีทั้งหมดกี่ตัวนักเรียนนับนะคะ สอง สี่ หก แปด ใช่ไหมคะ มีศูนย์ทั้งหมดแปดตัว ก็ครูขอเขียนเป็นเลขยกกำลังเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะได้ว่า สองจุดห้า คูณด้วยสิบกำลังลบแปด เขามีศูนย์ทั้งหมดแปดตัวนะคะ ต่อไปต้องการเปลี่ยนจากหน่วยเมตรเนี่ยให้กลายเป็นนาโนเมตร คำว่านาโนก็คือสิบกำลังลบเก้า นักเรียนก็เอาสิบกำลังลบเก้านี้มาหารนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า สองจุดห้า คูณสิบกำลังลบแปด หารด้วยสิบกำลังลบเก้า เอาย้ายย้ายเลยนะคะ ย้ายลบเก้าขึ้นมาด้านบนก็เป็นบวกเก้า แล้วนักเรียนก็จะเห็นว่าเก้าลบแปดก็เหลือหนึ่ง ก็กลายเป็น สองจุดห้า คูณสิบกำลังหนึ่ง ข้อนี้ตอบ ยี่สิบห้า หน่วยเป็นนาโนเมตรนะคะ เอ็น เอ็ม นั่นเอง เมื่อนักเรียนเฉลยตรงนี้เข้าใจดีแล้วนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดที่สองดูต่อไปนะคะ